สวัสดีครับวันนี้ผมฟิลจากช่อง s h a แชร์ลิง School จะพาทุกคนมาดูกันว่าระบบเทสที่ผ่านการอัลติเมทเซชันกับไม่ผ่านการอัปติเมทเซชันเนี่ยต่างกันยังไงแล้วเราก็จะมาสอนทุกคนลงโปรแกรม Pro o p t i m i z เ r อบนเบราว์เซอร์ของท่านด้วยนะครับต้องเตอนไให้ก่อนว่าตัวโปรแกรมโปรอั t ติ i z เ r อร์เนี่ยเป็น g l o c h r o m e e x t e n น i o n นะครับดังนั้นมันจะสามารถใช้ได้กับเบราว์เซอร์ที่เป็นตัว chrome base ได้ทุกตัวเลยยกตัวอย่างเช่น g o Google Chrome Microsoft e d g e โอเปรา TX แล้วก็โอเปราธรรมดาน,นะครับแล้วเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนอินสตอลในตัวของ Microsoft Edge แล้วกันนะครับอันดับแรกนะครับหลังจากที่ทุกคนโหลดโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วเนาะโปรแกรมของมันก็อยู่ในเดสก์ท็อปของผมตรงนี้นะเป็นไฟล์ zip นะครับให้เราแตกไฟล์ของมันออกมาก่อนครับผม Extract All Here พอเรา Extract มันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ตัวนี้นั่นเองครับให้เราเปิด Google Edge ของเราขึ้นมานะครับจากนั้นกดจุด3จุดนั้นบนตรงนี้แล้วก็เลือกไปที่คำว่า Extension นะครับผมให้กดคำว่า Manage Extension แล้วมันจะด้งมาหน้านี้นะครับให้เรากดขย่าหน้าจอก่อนเนาะแล้วก็มาเลือกที่ตรงคําว่า d e v e l o p e r mode ตรงนี้นะครับเปลี่ยนจากปิดอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเปิดไว้นะครับอ่าแล้วก็จะมี3เมนูตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับให้เรากดโหลด Extension นะครับผมเมนูนี้แล้วก็เลือกไปที่ไฟล์ Desktop ของเราอ่าเลือกเลือกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Pro ปรติ t i m i z e r จากนั้นกดับปุ้ลคีิกเข้าไปแล้วก็มาเลือกโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับผมไม่ต้องกดเข้าไปเนาะกด Select Folder ได้เลยครับ แค่นี้ตัวโปรแกรมโปรเอเจนเซอร,ร์ของเราก็อินสตอลติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อทดสอบว่ามันติดจริงๆไหมแค่เรากดเปิดตรงนี้นะครับที่เป็นรูปจิ๊กซอแล้วก็มาเห็นตรงนี้ครับผมเปิดลูกตาไว้นะครับเท่านี้โปรแกรมโปรเอเจนเซอร,ร์ของเราก็สามารถเรียกใช้ได้แล้วนะครับพอเราอินสตอลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นขั้นตอนการเข้าใช้งานนะครับถ้าเรากดที่ปตัวโปรแกรมนะครับแล้วก็ไปที่คําว่าล็อกอินจากนั้นพอเราล็อกอินแล้วเนี่ยมันจะเด้งเชื่อม รหัส Discord ของเรากับตัวโปรแกรม Optimizer นะครับอันนี้เนี่ยต้องเป็นรหัส Discord ที่อยู่ใน Discord Server c h a l l e n g e n Community มันถึงจะสามารถใช้โปรแกรมตัว Optimizer ของเราได้นะครับจากนั้นก็กดคำว่า authorize โอเคอันนี้ก็จะเป็นการบอกว่าเรา authorize ไปแล้วให้เรากลับไปที่ c h a n l View ของเราแล้วก็กด Refresh หน้าจอได้เลยครับผมเท่านี้ตัวโปรแกรมตัว Optimizer ของเราก็จะสามารถใช้งานได้แล้วนะครับโดยขั้นตอนการใช้งานเนี่ยง่ายมากเลยเนาะสำหรับท่านใดนะครับที่เป็นสมาชิก Legendary ของเราอยู่แล้วเนี่ย ตัวระบบเทรดของเราเนี่ยก็สามารถใช้ออ ptimize ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นระบบเทรดเวอร์ชัน2เนี่ยจะมีรหัสตัว OP รหัสตัว OP เนี่ยเป็นรหัสที่เราออกแบบมาให้เหมาะสมกับการออ ptimization นะครับให้เรากดออ ptimize เข้าไปเลยกดเข้ามาแอดเข้ามาเลยนะครับเวลาที่เราจะออพติ m i z ตัวระบบเทรดให้เรากดที่ฟันเฟืองตรงนี้แล้วมันก็จะย้องหน้า setting ของปกติของเราขึ้นมาถูกไหมครับให้เรากดตัวสัญลักษณ์ extension ของเราเพื่อเป็นการเปิดออ ptimizer ของเราขึ้นมา แบบนี้นะครับตัวหน้าเซตติ n งเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปแล้วมันก็จะเป็นการ Import List ตัวที่เรา add Favorite ไว้นะครับเข้ามาอยู่ในส่วนตรงนี้เราก็จะมี i ท e f เฟรมให้เลือกนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยในการติไม้นะครับให้เราเลือกเหรียญแล้วก็เรียก i ท e f เฟรมก่อนว่าเราต้องการจะตีไม่เหรียญไหนคู่เหรียญไหนไทม์เฟรมไหนนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยผมอยากจะเลือกเป็น F อเนาะไทม์เฟรม e 2ชั่วโมงก็คือ120นะครับพอเราเลือกตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากนั้นนะครับเราก็จะสามารถเลือกค่าที่เราต้องการตีไม้ได ในนี่เนี่ยผมอยากจะอัพติไมซ์ตัวอ่าลิสต์สวอไลโชแล้วกันนะครับ t ดิมโฟล์ดสวอทไลโชผมกดเข้าไปเลยแล้วมันจะเด้งตรงคําว่า Start Stop แล้วก็ step ขึ้นมานะครับ Start เนี่ยคือค่าเริ่มต้น St o p เนี่ยคือค่าสุดท้ายที่มันจะรันไปถึงแล้วก็ step ปเนี่ยคือจะเพิ่มครั้งละกี่ค่านะครับอย่างตอนนี้เนี่ยผมให้เบสิกพื้นฐานเริ่มเป็น1เนาะแล้วก็ให้สเต็ปที่5นะครับสเต็ปของผมคือ0.1ก็แปลว่ามันจะลันเป็นตั้งแต่1 1.1.2 3ไปแล้วจนนถึง5ะครับ พอเราเลือกค่าที่เราต้องการ optimize เร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรากด Start Optimizer นะครับมันก็จะทําหน้าโหลดนิดนึงแล้วก็จะมีหน้ารอให้เด้งขึ้นมานะครับตรงหน้ารอตรงนี้เนี่ยก็จะ่งบอกชื่อรีพอร์ตของเราเหรียญแล้วก็ไทม์เฟรมแล้วก็ราวตรงนี้นะครับราวตรงนี้ก็คือจานวนรอบที่จะหมุนมันก็จะเปลี่ยนค่าตรงเซตติ้งไปเรื่อยเห็นไหมครับราวตรงนี้ก็จะบอกว่าตัวอัพติมายเซ็ตตัวเนี้ยจะหมุนค่าทั้งหมดกี่รอบอย่างตอนนี้เนี่ยคือ4 1อรอบนะครับ แล้วก็จะโชว์ Start Date ว่าเริ่มรันที่เวลาไหน Finish ที่เวลาไหนนะครับผมอย่างตอนนี้เขาพิกิไว้ก็คืออีก2อาทีเนี่ยอัลติไมซ์ตัวนี้ก็จะอัลติไมซ์เสร็จทันทีในอีก2องาทีนะครับเราก็มารอกันดีกว่าว่าพออัลติไมซ์เสร็จแล้วเนี่ยหน้ารีพอร์ตของมันจะเป็นยังไงเนาะโอเคนะครับพอตัวอัลติไมเซอร์ของเราเนี่ยครับทำการรันค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวรีพอร์ตหน้านี้ก็จะโผล่ขึ้นมาครับผม รีพอร์ตนั้นเนี้ยจะแสดงอะไรบ้างเนาะอันดับแรกเลยให้เราเลือกเหรียญน,นะครับที่เราต้องการหเหรียญเหรียญที่เราต้องการทำเฟรมที่เราต้องการแล้วก็พารามิเตอร์ที่เราต้องการนะครับจานั้นตอนนี้เนี่ยมันจะแสดงค่าให้เราเห็นแล้วเนะเาะว่ามันหมุนค่าอะไรมาบ้างนะครับให้เรามาเลือกตรงนี้ต่อนะครับผมให้เราเลือกแตะที่เราต้องการดูนะครับเช่นผมอยากดูว่าค่าตัวไหนเนี่ยมี net profit ที่สูงที่สุดให้เรานําค่าตรงนี้ที่เราสนใจเนาะอย่างตอนนี้เนี่ยคือ4.4 เน็ตโ f i ฟิตสูงใช่ไหมครับให้เรานำมากรอกในพารามิเตอร์ของเราได้เลยอ่ามากรอกเป็นเมื่อกี้ตั้ง4.4ใช่ไหมครับ4.4กรอกแล้วก็ดูอีควิตี้เค e ร์ฟครับว่าอีควิตี้เค e ร์ฟเป็นไงบ้างคร่าวๆสำหรับการใช้ตัวโปรแกรมออลตเมเซอร์เนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับแต่ก่อนจะจบการในวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปในต้นคลิปเนาะ ผมจะพาทุกคนมาดูระบบเทรดสตัวกันที่ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัว b บ efore นะครับก็คือตัวก่อนมีการอัลติไมตัวหลังที่ถูกอัลติไมมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับก็คือระบบเทรดตัวนี้นะครับเเอตัวนี้เนี่ยถ้าเราปล่อยลันเต็มๆนะครับจะเห็นได้ว่ากําไรของมันเนี่ยต่ำเตี้ยได้ดินมากเลยนะครับขาดทุนโดยรัวขาดทุนแบบขาดทุนดรอนดาวห้เเลยเห็นไหมฮะขาดทุน34%ด้วยอ่าแต่ในะขณะที่แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเราใช้เป็นตัวที่อัปติไม้มาแล จะสังเกตได้นะครับว่าตัวที่ผมจะไมาไปแล้วเนี่ย equity curve ของมันเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับพุ่งขึ้น45องศาแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์โปรฟิตเนี่ยสูงถึง985เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีแม็กซดาวด้าวอยู่แค่22เองในขณะที่ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งเนี่ยโอ้ขาดทุน30ไม่พอแม็กซดดาวสูงด้วยนะครับผมเป็นผมผมก็ไม่กล้าใช้หรอกตัวเนี้ยแต่ผมมากล้าใช้ตัวที่ผมจะไมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เกิดจากก,การแบ็คเทสอย่างเดียวเนาะตัวนี้เนี่ยเราก็ลอง forward testing มาเรียบร้อยแล้วนะครับจากการเทรดในพอร์ตจริงตั้งแต่วันที่19มกราลาที่ผ่านมาโดยทุกคนนะครับจะสังเกตได้เลยเนาะตัวระบบเทรดตัวนี้นะครับที่ผ่านการออติเม이ท์มาแล้วเนี่ยสามารถทำกำไรได้สูงถึง20%ใน10วันที่ผ่านมานี้เลยนะครับแต่ทางกลับถ้าเราเปิดระบบเทรดที่ไม่ได้ผ่านการออติเม이เซอร์มาเนี่ยไม่ได้ผ่านการออติเม이ท์มาเนี่ยเราก็ขาดทุนไปเรียบร้อยนิ่งๆนะฮะ10% แถมดอปดาวยี่สิบเด้วยไม่น่าใช้ที่สุดเลยใช่ไหมครับดังนั้นนะครับโปรเจคแมทซ์ื่อนี่แหละคือคําตอบสําหรับการทำโรบเทรดสำหรับสายเปิดบอทเทรดที่แท้จริงแล้วก็สายชอบแบ็กเทสติ้งซัลลิจี้ของตัวเองนะครับก็ท่าในใดทสนใจนะครับก็อย่าลืมกดสมัครให้ช่องเราแล้วก็กดสมัครสมาชิกระดับเจินลี่เข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าท่าในใดที่ยังสนใจที่จะลองฟรีไททอลเนี่ยก็สามารถลองฟรีไททอลได้อย่างง่ายๆนะครับจากการกดจอยดิสคอตของเราชื่อ Challenge ดคอ m มิชชั่นะครับจากนั้นมาที่ช่องที่ชื่่อวา ติดต่อสตาฟส่วนตัวแล้วก็เรื่งหัวข้อขอทดลองโปรเจคเซอร์ฟรี7วันจากนั้นก็กอกรายละเอียดของท่านในหน้าต่างที่เด้งขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วก็สังเกตดีๆนะครับว่าจะมีช่องใหม่เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเนาะพร้อมกับเลขหนึ่งตรงนี้ถ้าเรากดตามเข้าไปเลยครับเพราะนั่นคือช่องของท่านแล้วก็กอกแบบฟอร์มตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อกอบแบบฟอร์มเสร็จแล้วเนี่ยแคปหน้าจอแบบฟอร์มที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลงเข้าไปใน Discord ทางทีมงานของเรานะครับจะส่งตัวคูป,ปองฟรี7วันให้ท่านได้้อใชนะครับ ส่วนสำหรับวิธีด,ดีดีมเนี่ย<ๆ>ก็ง่ายๆมากๆเลยกดไปที่โปรแกรมตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่คําว่า Input คูปองแค่นี้ท่านก็นจะสามารถทดลองใช้ตัวโปรเจคเซอร์ได้แล้ว7วันนะครับเท่านี้ก็จะเป็นเนื้อหา,หาทั้งหมดของวันนี้แล้วนะครับสําหรับวันนี้ผมฟิลจากช่องแท e ในเทสคูลขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ